แต้ม
ห้าต่อห้า ห้าต่อเลยห้า
พร้อม แต้มสี่ต่อสิบ เปลี่ยนส่งครับ
ห้าต่อห้า
พร้อมนะครับแต้ม สิบ ต่อสี่
ผม
ดี เปลี่ยนส่งครับ
หามหาม อะไรอ่ะ
ก็ดี
ไลน์แมนปรับปรุงไอ้น้องมาลงเยอะถ้าไม่ได้ว่าหรอก ไลน์มันก็มองเลยเมื่อกี้เนี่ย
พร้อม นักกีฬาพร้อมแต้มสิบ ต่อสี่
มันก็มองอยู่นะถ้ามันไม่มองไม่ได้หรอก
วัดบางแม็กได้แต้ม
นู่นนั่น
พร้อมนะครับ แต้มสี่ต่อสิบเอ็ด เปลี่ยนส่งครับ
มากับดวงนี่เนาะ ดวงก็ดวงแล้วมาเหนือ เดี๋ยว
พร้อมนะครับ แต้มสิบเอ็ด ต่อสี่ วัดบางแม็กได้แต้ม
จะไปเกี่ยวมันวะ
เกี่ยวอะไรยังไง
พร้อม แต้มสิบสอง ต่อสี่
ไม่น่าเชื่อว่าค่าย
เปลี่ยนส่งนะครับ
วัดซันแบ็ค ค่ายเราเลยนะ เต้นไปถูก
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ก๊อปไอ้นี่ก๊อปก๊อปไอ้นี่ของก๊อปวัดซันแบ็กของแท้อยู่นู่น
วัดซันแบ็กกลุ่มหมู่บ้านนักกีฬา
เออไอ้นี่ก๊อปอย่าจำผิดคนนะ ต้นตำรับอยู่นู่นนะวัดผลไม้นู่น
วัดผลไม้ วัดซันแบ็ก
นักกีฬาพร้อมครับแต้มสี่ต่อสิบสอง
ล็อกไว้ล็อกตายเลยวัดล็อกตายเลย เหลือน่ะ เราฟาด
ต่อสี่ แล้วก็ออก เปลี่ยนส่งนะครับ พร้อมนะครับ แต้มสี่ต่อสิบสอง ออดี เปลี่ยนส่งครับ